เวลาเราอธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จ เหมือนผู้มีบุญในการก่อนทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิต บุญนั้นก็เป็นผังสำเร็จติดไปในกลาง ที่เราได้ออกแบบชีวิตเรา มีความปรารถนาอยากให้ชีวิตของเราเป็นอย่างไร ความปรารถนานั้นมันก็ติดไปในกลางดวงบุญ เป็นภาพ แห่งความสำเร็จ ซึ่งความปรารถนานี้มันขึ้นอยู่กับดวงปัญญา ใครรู้ ได้ไกลก็อธิษฐานไปได้ไกล ใครรู้แคบก็อธิษฐานได้แคบ ใครรู้กว้างก็อธิษฐานได้กว้าง อย่างน้อยก็จะต้องอธิษฐานให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุวิชาธรรมกาย จะได้เกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา จะได้อยู่ในลู่ ในกรอบของพระพุทธศาสนา ตอนนี้ให้นึกน้อมเอาปัจจัยไทยธรรม ที่เราจะมาสร้างมหาทานบารมีในวันนี้เนี่ย นึกนิดเดียวว่าอยู่กลางกาย จะได้อาราธนาพระธรรมกายของคุณยายอาจารย์ของเรา ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา หลวงปู่สด หรือหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ให้ทับทวี ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ นับพระองค์ไม่ถ้วน ให้เป็นมหากุศล อันยิ่งใหญ่เป็นอสงไขยอัปปมาณัง ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย สมบูรณ์ทั้งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ เพียบพร้อมไปให้หมดเลย ไม่ให้ขาดตกบกพร่องไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สิ่งใดที่เป็นข้อบกพร่อง ทั้งกายวาจาใจ สิ่งแวดล้อมพวกพ้องบริวารก็ดี ทั้งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติก็ดี ภพชาติต่อไปจะได้บกพร่องเลย คำว่าไม่มีเนี่ยจะได้รู้จัก เหมือน พระอนุรุทธะ ลายมีสมบัติมากๆทุกคนทุกแห่งแม้ในที่กันดาร เมื่อเราไปเหยียบย่างที่ใดก็อุดมสมบูรณ์ ด้วยอานุภาพแห่งบุญคล้ายบุญของพระศิวลีเถระเจ้า ให้เราได้มีบุญ บุญใหญ่เกิดขึ้น ทุกชาติไปเลย ในปัจจุบันชาตินี้ ก็ให้ได้ผลบุญเอามาใช้ในปัจจุบัน ให้ดึงดูดสมบัติอัศจรรย์ สมบัติใหญ่ให้ไหลมาเทมาทั้งวันทั้งคืนทุกวันทุกคืน ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน สมบัติเชื่อมมาติดให้หมดเลย ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ให้ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ จะประกอบธุรกิจการงานอันใดกายประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์เลย จะทำอาชีพใดก็เจริญรุ่งเรืองสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตก็ให้ละลายหายสูญไปให้หมด แต่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งในธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้บรรลุวิชาธรรมกาย อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ อย่างถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ธรรมอันใดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญและคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้เราได้มีส่วนในการบรรลุธรรมนั้นด้วย เนี่ยอธิษฐานไปเรื่อยๆให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ที่สมาชิกภายในบ้านรักในการปฏิบัติธรรมในการสร้างบารมี เป็นสัมมาทิฏฐิกันทั้งบ้านเลย ไม่มีข้อขัดแย้งกัน มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสประทับใจตลอดกาล มีความรักมีความปรารถนาดี เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน ให้ได้เพื่อนบ้านที่ดีๆจะอยู่หมู่บ้านไหนก็ให้หมู่บ้านนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ตำบลอำเภอจังหวัดก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ประเทศชาติก็เป็นสัมมาทิฏฐิ อธิษฐานจิตกันไปให้ดี ตรวจตราดูระบบพร่องตรงไหน อธิษฐานเติมให้มันเต็มไป ติดไปทุกชาติต่อเนื่อง ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรมทีเดียว อธิษฐานรวดเดียวไปเลย อธิษฐานเป็นภาพแห่งความสำเร็จ ให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจ ไอ้สะอาดทั้งธาตุธรรมเห็นจำผิดรู้ สิ่งอะไรที่ทำให้ไม่บริสุทธิ์ที่เป็นข้าศึกต่อการกุศล ต่อการประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อการสร้างบารมี ให้ห่างไกลกันไป คนละภพคนละชาติเลยจะได้เจอจะได้เจอเลย คนภัยคนพาลก็ได้เจอ ให้เจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์กัลยาณมิตร ตรวจดูสิชาตินี้เราบกพร่องอะไร ก็อธิษฐานไป ใครมีลูกดื้อก็อธิษฐานให้ลูกดี ไม่ดื้อ อยู่ในโอวาท ตัวเราเองดื้อก็ขออย่าให้เราดื้อ พ่อบ้านแม่บ้านดื้อก็ขอให้ พ่อบ้านแม่บ้านดีไม่ดื้อ แม่บ้านขี้บ่นก็ให้เลิกบ่น พ่อบ้านชอบตามใจตัวเองก็เลิกตามใจตัวเองซะ เอาให้มันดีไปเลย ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ย ออดออดแอดแอด3 วันดี4 วันไข้ก็อธิษฐานจิต ให้เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเนี่ย อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆใครหัวทึบ ก็ให้มีดวงปัญญาสว่างไสวแตกฉานแทงตลอดทั้งทางโลก และทางธรรม ขอให้เป็นคนดีเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดา ให้ทรัพย์มานอนมาอยู่กับเรา อยู่แล้วก็อย่าไปหวงแหน จนกลายเป็นสุสานทรัพย์ ถ้าเราหวงแหนทรัพย์เนี่ยทรัพย์เหมือนอยู่ในสุสานนะ ซึ่งเราอาจจะใช้คำว่าสุสานทรัพย์ มีเหมือนไม่มีเนี่ย ก็เรียกว่าทรัพย์มรณะ คือทรัพย์ที่ตายแล้ว ทรัพย์มาอยู่เหมือนอยู่ในป่าช้างั้น ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ อย่างนั้นเราไม่เอา ให้ทรัพย์นี้เป็นทรัพย์ที่เจริญงอกงาม รุ่งเรืองมันไปเรื่อยๆมีเอาไว้ใช้สร้างบารมีนะลูกนะ ทำแล้วอย่าเสียดาย ให้ปลื้ม ทำครั้งเดียวต้องปลื้มล้านครั้ง จึงจะถูกต้อง ทำบุญกันครั้งปลื้มไปล้านครั้ง ทำสองครั้งก็ปลื้มไปหลายๆล้านครั้ง ทำนับครั้งไม่ถ้วนก็ต้องปลื้มกันนับครั้งไม่ถ้วนนั่นแหละ จะเป็นทางมาแห่งบุญ อธิษฐานอย่างนี้เป็นต้น นะจ๊ะ เอาใจหยุดไปนิ่งๆที่กลางดวงบุญนะจ๊ะ แม้ว่าเราจะเห็นดวงบุญไม่ชัด แต่ดวงบุญนั้นเห็นเรานะ และจะอยู่กับเราตลอดไป เป็นสิ่งที่ อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกระดับ เมื่อเราหาบุญได้แล้วเนี่ย ต้องใช้บุญให้เป็น หมั่นตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำทุกคราวรวมทั้งในวันนี้นะ บ่อยๆนึกถึงบุญ บุญก็จะยิ่งขยายดวงบุญยิ่งโต จะยิ่งไปเชื่อมกับแหล่งบุญศักดิ์สิทธิ์ ส่งกระแสทานแห่งบุญมาที่ตัวเรา ในทุกครั้งที่ระลึกถึง แล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี ว่าด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่เราได้ทำกับทักขิไณยบุคคล โดยจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ ขอให้เราสมหวังดังใจในทุกสิ่ง หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ ให้ได้ผลเกินควรเกินคาด อย่างนี้ไม่เรียกว่าค้ากำไรเกินควร อย่างนี้เรียกว่าหาบุญได้ ใช้บุญเป็น นึกไว้เรื่อยๆอย่าไปนึกอย่างนี้ว่าเอ๊ะบุญจะช่วยเราไหมนะ เราจะสำเร็จไหม อย่างนี้ พญามารมันสอดแทรกเข้ามาแล้ว มันตัดบุญเอาไปแล้ว เอาความวิตกกังวลมาใส่ ทำให้เราลังเล ไม่มั่นใจในบุญ เหมือนยืนอยู่บนทางสองแพร่ง จะไปทางไหนดีอย่างนั้น มันต้องเป็นหนึ่งเลยมั่นใจในบุญ นึกถึงบุญ จะทำธุรกิจการงานก็ดี จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดี คุณยายของเราเนี่ย ท่านนึกถึงบุญตลอด ตลอดเวลาเลย จะได้หญ้าปลูกกล้วย จะเข้าไปในครัว จะเดินเหินไปไหนเนี่ย ท่านก็นึกถึงบุญเลย แม้เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ทั้งหมอดูทั้งหมอโรงพยาบาลบอกว่าตายสถานเดียว ไม่ใช่ว่าท่านจะไปดูหมอนะ หมอดูมาขอดูท่าน ท่านก็บอกไม่ให้ดู เพราะท่านเชื่อเรื่องบุญ แต่เขาก็ยืนยันอยู่ ท่านก็ฉลองศรัทธาเข้าไปนะ หมอดูก็บอกจะตายตอนอายุ40ให้ไปรับพระศุกร์พระเสาร์นะ ตามหลักวิชาของเขา ยายท่านก็ไม่ได้รับพระศุกร์พระเสาร์ รับแต่พระธรรมกาย แล้วท่านถามว่าดูยังไง ว่าฉันอายุ40จะตาย บอกเส้นอายุมันสั้น ครึ่งเดียว ท่านฟังแล้วท่านก็เฉยๆท่านก็รับแต่พระธรรมกายอย่างเดียวเนี่ยอยู่ในบุญนึกถึงธรรมะเรื่อยไป แล้วก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เขาพยากรณ์เอาไว้ มันน่าอัศจรรย์ทีเดียว ไอ้เส้นที่เหลือครึ่งเดียวนะมันยืดออกมาเอง มันมาจากไหนก็ไม่รู้มาต่อ ยืนยาวมาถึงเนี่ย แล้วป่วยอย่างเนี้ย 2-3 ครั้ง ล้วนเข้าขั้นตายทั้งสิ้น แต่ท่านไม่ได้หวั่นไหวก็อยู่ในบุญ ลุกไม่ไหวก็นอนทำ มององค์พระมองบุญไป แล้วก็นึกถึงบุญให้มาช่วย ต่ออายุไข ให้หายเจ็บหายป่วยหายไข้ จะได้สร้างบารมีกันไปอีก ใครเอาอยู่ก็ยาอะไรมาให้ท่านทาน ท่านก็รับทาน ฉลองศรัทธาไป แล้วท่านก็พูดออกมาคำเนี่ย ป่วยมา3 ครั้ง4 ครั้งเนี่ย ถ้ายายไม่นึกถึงบุญ ไม่นึกถึงองค์พระแล้วก็ ยายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นบุญนี่เรามีอยู่ในตัวในตอนนี้นะลูกนะ ใช้มันให้เป็น นึกไปเรื่อยๆเลย นึกไปให้มันปลื้มใจในสิ่งที่เราทำเต็มกำลัง สุดกำลังเราเต็มเลยนะ มาโดยอานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้า ทำอย่างเต็มกำลังเลยเนี่ย ในภาวะขนาดนี้ ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งความปรารถนาไว้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ แล้วก็นึกไปเรื่อยๆ แล้วก็นึกถึงบุญให้มาช่วย หยาบๆเราก็ ใช้สติปัญญาของเรา ใช้กำลังใจของเรา บุญนี่เป็นเรื่องของความสุขและความสำเร็จ ใครจะมีทีมถึง ทุนถึง ใจถึง ความรู้ก็ถึง แต่ถ้าบุญไม่ถึงนี่ความสำเร็จมันก็เกิดยาก เพราะนั้นบุญนี่เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะ ต้องหมั่นสั่งสมเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็ใช้บุญอย่างเงี้ยนึกไปเรื่อยๆยิ่งนึกยิ่งมี ยิ่งนึกยิ่งมา ทำใจสบายๆให้มันเบิกบานเนี่ยมันแจ่มชื่น เหมือนว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยในเดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วก็ทำให้ใจชุ่ม สบาย ทำกันไปอย่างนี้เดี๋ยวบุญจะส่งผล ถ้าเราทำเป็นอย่างนี้นะ บุญจะส่งผลทีเดียวแหละ ขอเวลาให้บุญได้ทำงานสักหน่อย เพราะวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้มันก็ไม่น้อยแหละ ส่วนหนึ่งก็ต้องไปแก้ไขวิบากกรรมเก่า ส่วนหนึ่งก็จะต้องทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น และในอนาคตอีก ก็ทำกันหลายอย่างทีเดียว ไปพร้อมๆกันในตัวอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ลูกทุกคนมีบุญแล้ว ตั้งใจอธิษฐานจิตให้ดีนะลูกนะ อธิษฐานจิตต้องทำอย่างนี้ อย่าท่องในใจว่า เจ้าพระคุณขอให้ข้าพเจ้าได้อย่างนั้นอย่างนี้ โดยใช้กำลัง แบบที่เราท่อง อย่างนั้นมันก็สำเร็จเหมือนกันแต่มันช้า ถ้าทำอย่างนี้แล้วบุญจะชอบ แล้วจะช่วยให้เราได้เร็ว นึกเหมือน เป็นสำนึกลึกๆที่ละเอียดละเอียดที่มันเกิดขึ้นมา ในใจเรา เช่นสมมติเราภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ถ้าท่องมันก็อย่างหนึ่ง ต้องใช้กำลัง ถ้าภาวนาเนี่ย แค่เราทำนิ่งๆและนึกเบาๆนึกนิดเดียวเบาๆคำสัมมาอรหังให้มันดังก้องขึ้นมาเอง เหมือนเสียงเพลงที่อยู่ในใจเรา บางทีไม่ได้ตั้งใจร้องเพลงเลย กำลังคิดเรื่องงานเรื่องคนโน้นคนนี้ เอาเพลงโปรดดังขึ้นมาในใจ หรือบทสวดมนต์ที่เราคุ้น ดังขึ้นมาเอง นึกอย่างนี้แหละ นึกให้เป็นอย่างนี้นะลูกนะ ถ้านึกได้อย่างนี้ มั่นใจในบุญ นึกอย่างละเอียดละเอียด เขาเรียกกระดิกจิต คือนึกนิดเดียว ให้สมหวังดังใจ แล้วก็ทำความชื่นบานอยู่ในใจเราไป ให้ใจชุ่ม ชุ่มชื่นขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวความสำเร็จมันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้นึกให้ดี นึกถึงบุญ ตั้งความปรารถนาของเรา ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย ให้รวยทุกวัน สมบัติไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง จะมาทางหนึ่งทางไหนก็ได้นะ ให้สะดวกสบายอย่างง่ายได้ ทำอะไรก็ให้มันสำเร็จเป็นอัศจรรย์ จนก็ให้รวย รวยก็ต้องรวยทุกวัน ป่วยก็ให้หาย แข็งแรงแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นไป ก็ให้มีคนชื่นชมยกย่องสรรเสริญ ทำงานใหญ่ก็ให้ มีทีมงาน ที่ดีๆนำมาช่วย เป็นคนดีมีฝีมือ ซื่อสัตย์สุจริต บริสุทธิ์กายวาจาใจเนี่ยความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดี เมื่อมารวมกันแล้วก็ให้รู้รักสามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ขัดแย้งกัน แต่ช่วยกันคิดที่จะแก้ไขปัญหา และก็พาไปสู่จุดหมายได้ อย่างนี้เป็นต้น ต่างคนต่างนึกอธิษฐานจิตให้ดีๆทำใจให้ใสๆและก็นึกอย่างที่หลวงพ่อบอกอย่างนั้นแหละ คือนึกเบาๆค่อยๆนึก ใจเย็นๆนึกให้มันสำเร็จ เป็นผังสำเร็จ ว่างานนี้ให้มันได้ ธุรกิจนี้ให้มันเจริญ สมบัติไหลมาเทมาทุกที่ทุกทางเลย อย่าให้ความตระหนี่ขวางสมบัติเราขวางทางบุญเรา นึกถึงบุญ ต่างความปรารถนาของเรา ให้สมหวังดังใจ ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติ อัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ ให้สมบัติไหลมาเทมา ทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน จะประกอบธุรกิจการงานอันใดก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ จะทำมาค้าขายก็ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ถ้าหากทำงานส่วนตัว ทำงานบริษัทห้างร้าน หรือราชการก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จะศึกษาเล่าเรียนก็ให้เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมอันใดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอเราจงบรรลุธรรมนั้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัย ราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาก้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงาม ที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ให้มีบุญพิเศษ ที่จะไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ พูดจาออกไปก็ให้ชนะใจคนหมดทุกๆคน ใครได้ยินได้ฟัง ก็เกิดความปีติเลื่อมใส ขนพองสยองเกล้าให้ดีอกดีใจ ให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย มาร่วมบุญร่วมสร้างบารมีกับเรา ให้ได้รับการต้อนรับในทุกสถานที่ มีกำลังใจที่สูงส่ง เมื่อตั้งใจจะทำหน้าที่ผู้นำบุญแล้ว ก็ให้ไปทำให้สำเร็จ ให้กำลังใจเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกคืน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในการที่จะสร้างความดี ก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ที่เป็นบรรพชิตก็ให้ได้มีจิตที่ปลอดกังวล มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ในหนทางการสร้างบารมี ให้ได้บวชอุทิศเป็นพุทธบูชา จะได้มีอุปสรรคอันใด ขวางหนทางแห่งการสร้างบารมี จะศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎก ทั้งนอกตัวในตัวก็ให้บรรลุเป้าหมาย รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งปวงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติธรรมก็ให้ได้บรรลุวิชาธรรมกาย จะไปเทศนาสั่งสอนก็ให้การแสดงธรรมนั้นไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังให้เกิดความปิติเลื่อมใส ขนพองสยองเกล้าให้ดีอกดีใจ บรรลุธรรมาภิสมัยกันทุกคน ให้บุญนี้ ถึงแก่บุพการี ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนที่ละโลกไปแล้ว จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ก็ขอให้ได้มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของคุณยายอาจารย์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญของพระนิพพาน นำบุญนี้ไปให้อนุโมทนา และให้บุญนี้ถึงแก่สรรพสัตว์ไม่มีประมาณ ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ใน31ภูมิ ในภพทั้งสามในกำเนิดทั้งสี่ ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ให้ได้อนุโมทนาสาธุการ ในบุญกุศลที่เกิดจากธรรมปฏิบัติ ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก ที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็นึกแผ่เมตตากันไปอย่างนี้นะจ๊ะ